วันที่ 3 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.ที่ทำเนียบรัฐบาลถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางเข้าบ้านพิษณุโลกเพื่อพูดคุยกับทีมที่ปรึกษานโยบายโดยนายกระบุค่ะว่าทีมที่ปรึกษาได้เล่าให้ฟังเป็นการถามแนวทางกันมากกว่าเป็นเรื่องที่ภาพใหญ่ๆทีมที่ปรึกษาจะมีการเชิญหน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูลอย่างวันนั้นที่นายทักษิณมาแน่ๆคงมีการถามเรื่องการมองภาพรวมหลังอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐรวมถึงมองเศรษฐกิจของโลกอย่างไรแต่วันนั้นไม่ได้เจอเพราะนายทักษิณออกไปก่อนที่ปรึกษาจึงเล่าให้ฟังแต่ตนยังไม่ได้คุยกับนายทักษิณในเรื่องดังกล่าวค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเตรียมความพร้อมอย่างไรที่บอกจะมีการตั้งองครักษ์จะให้ใครเป็นหัวหน้าทีมนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่ายังไม่มีรายละเอียดแต่ทุกคนให้ข้อมูลมาเยอะพอสมควรแล้วว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะความจริงตนไม่เคยอภิปรายหรือโดนอภิปรายมาก่อนคงต้องลองดูว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่เอาแน่ๆคือต้องชี้แจงข้อเท็จจริงและเน้นย้ำในเรื่องของกฎหมายค่ะและเมื่อถามในคำถามว่าเวทีซักฟอกจะเป็นเวทีวัด KPI ของแต่ละกระทรวงหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีตอบค่ะว่าไม่หรอกเดี๋ยวลองดูกันเพราะตอนนี้ได้คุยทุกกระทรวงพร้อมชี้แจงอยู่แล้ว KPI หากจะเห็นได้ก็เห็นตั้งแต่ที่ทำงานแล้วว่านโยบายของแต่ละกระทรวงออกหรือไม่ขณะที่คำถามว่าเตรียมข้อมูลอะไรเป็นพิเศษบ้างในการรับมืออภิปรายนายกรัฐมนตรีระบุค่ะว่าอาจจะบอกไม่ได้ตอนนี้แต่ได้เตรียมข้อมูลข้อเท็จจริงตัวเลขซึ่งเป็นข้อมูลที่จับต้องได้ค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN.